โอ้โห ดูฝีมือที่แม่ก้อยทำซะก่อนนี่ บอนสีของแม่ก้อยแตกกอเป็นพุ่มสวยมากๆว้าวมิ่งมงคลค่ะเพื่อนๆโอ้น้องสวยมาก โอ้โหนี่ จากใบเดียวค่ะเพื่อนๆตอนซื้อมาตอนนี้โอ้โห แตกกอเก่งมาก ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆนะคะเพื่อนท่านไหนปลูกบอนสีไม่โตนะคะ ต้นไม่แข็งแรงนะคะสีไม่สวยเลยค่ะแม่ก้อยวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะทำให้บอนสีของเพื่อนๆนะคะ สีสวยสดใสโตเร็วใบใหญ่นะคะ ต้นอวบแข็งแรงแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ปลูกบอนสีมาตั้งนานแล้วค่ะแม่ก้อยปลูกมาหลายเดือนแล้วบอนสีไม่งามไม่สวย ไม่แตกกอไม่แตกพุ่มใบไม่เยอะสีไม่สวยเลยค่ะแม่ก้อยมือที่แม่ก้อยทำซะก่อนนี่ บอนสีของแม่ก้อยแตกกอเป็นพุ่มสวยมากๆ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จากบอนสีค่ะ หัวเดียวค่ะเพื่อนๆดูซะก่อน ไม่ใช่หลายหัวค่ะ โอ้โห เป็นพุ่มดีมากๆเลย มาเป็นแบบหัวๆค่ะแม่ก้อยค่ะปลูกมาได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ ไม่เห็นจะโตเลยค่ะแม่ท่านไหนนะคะ ที่ปลูกไปแล้วนะคะ เนี่ยมีใบเดียวโดดเด่อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงต้นเขามาเลยนะคะ ให้เห็นให้เห็นหัวเขาเลยค่ะเพื่อนๆเราก็ทำอย่างนี้นะคะนี่ด้านบนเนาะเนี่ยค่ะเพื่อนๆที่จะเป็นจอมขึ้นมา เพื่อนๆเห็นเป็นตุ่มๆนี่ไหมเขาจะเรียกว่าเป็นเขี้ยวนะเป็นเขี้ยวอย่างนี้นะคะเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆใช้มีดค่ะมีดคมๆนะคะ ปาดเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้เลยค่ะนี่ก็จะได้บอนสีหนึ่งต้นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนำขุยมะพร้าวนะคะ หรือเป็นดินใบมะขามนะคะ ที่ฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะก็ก็วางไปอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็จะได้ สีเขียวอย่างนี้เลย กดไปในขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับของเราเลยค่ะ พรมน้ำนะคะ หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหรือเพื่อนๆมีน้ำซาวข้าวนะคะ ได้เช่นกันนะคะ ให้ชุ่มอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆปูนแดงฉีดพ่นได้เช่นกันนะคะนี่นะคะ ขยายพันธุ์น้องบอนสีแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็กบ ขุยมะพร้าวค่ะด้านหน้าอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆแล้ววางไว้นะคะ ที่ร่มลำไรนะคะเพื่อนๆด้วยจุลินทรีย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือเป็นน้ำสะอาดธรรมดาได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆง่ายๆอย่างนี้เลย น้ำใส่ขันใส่ชามมาเลยค่ะ แล้วเราก็วางไว้แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆวางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่นะวางไว้ที่ร่มลำไรได้ ก็มาสำรวจเช็คดูนะคะ คือจับตรงเนี้ยถ้าดินชื้นๆน่ะก็แสดงว่า มีเปอร์เซ็นต์งอกค่ะ ถ้าแห้งปุ๊บเราก็ฉีดพ่นด้วย น้ำปูนแดงก็ได้ หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้เที่ยวนะคะ ไปปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่บอนสีที่เพื่อนๆซื้อมานะคะ เป็นหัวๆอย่างนี้เนาะอยู่ในดิน ยกขึ้นมาแล้วไม่มีแววว่ารากฝอยจะแตกนะคะทำอย่างนี้เลยนะคะด้านข้างอย่างนี้เลยนะคะ คือทำให้เขาเจ็บอะค่ะ ปลูกไปแล้วทำได้ไหมคะแม่ก้อยขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าขุดแล้วก็บังเข้าไปด้านข้างอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยแม่ก้อยก็บั้งรอบๆอย่างนี้แหละแล้วบอนสีแม่ก้อยก็แตกเป็นพุ่มสวยมากบั้งเสร็จแล้วทำยังไงคะแม่ก้อยเราก็ปลูกไปเลยค่ะง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า วางไปในดินปลูก น้องบอนสีของเราแล้วนะคะดินที่ปลูกน้องบอนสีนะคะก็จะเป็นใบมะขามนะคะสามส่วนดินหนึ่งส่วนนะคะดินใบมะขามหรือเป็นดินใบก้ามปูค่ะ กบอย่างนี้เลยค่ะหัวน้องบอนสีนะคะไม่ต้องฝังลึกนะคะ ชามหาจานนะคะ ลองเลยค่ะ หล่อน้ำไว้ด้านล่างค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมีดินมีกระถางเดิมนะคะก็ปลูกลงไปในกระถางเดิมได้เช่นกันนะคะแล้ววิธีปลูกบอนสีขยายพันธุ์บอนสีนะคะแก้อาการบอนสีไม่โตสักทีไม่แตกใบแตกยอดนะทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเราก็ได้ สองกระถางอย่างนี้เลยแล้วนะคะแก้ปัญหาบอนสีไม่แตกใบนะคะนี่ขอดูผลงานหน่อยค่ะแม่ก้อย <laughs> นี่ก็จะเป็นผลงานเลยค่ะก็ปลูกจากหัวเดียวเช่นกันค่ะเพื่อนๆนี่ทำแบบแม่ก้อยเลยดูเพื่อนๆดูโอ้โหแบบว่าหัวเดียวนี่แบบ แตกกอนี่แน่นเยอะอย่างนี้เยอะจนได้แบ่งเลยนะคะเพื่อนจ๋าเยอะแบบนี้เพื่อนๆสามารถแบ่งไปใส่กระถางเล็กๆได้เลยนะคะนี่ก็ผ่าเช่นกันเนี่ยผ่าจะดีกว่าค่ะดีกว่าไม่ผ่าเยอะเลยและอยากให้แตกรากเร็วนะคะทะลุนรกแบบง่ายที่สุดนะคะสูตรนี้อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆขวดเก่าๆพลาสติกนะคะเพื่อนๆตัดมาเลยแล้วเราก็ครอบลงไปเลยค่ะ เหมือนเป็นการอบค่ะเพื่อนๆไม่ต้องมีตู้อบใหญ่ๆเนาะนี่ตู้อบแบบธรรมชาติเราทำได้เองค่ะเพื่อนๆนี่ทำอย่างนี้เลยครอบลงไปเลยค่ะ ซื้อมาเป็นหัวทำอย่างนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆคือให้อุณหภูมิในขวดอะค่ะคือน้องบอนสีเขาชอบร้อนชื้นเนาะ ก็จะมีน้ำเนี่ยเกิดการควบแน่นเกิดขึ้นเมื่อมีควบแน่นน้ำก็จะลงไปแล้วก็เกิดความร้อนค่ะน้องบอนสีจะแตกรากได้ไวมากๆสำหรับเพื่อนท่านไหนนะคะเพิ่ง เอฟ ต้นไม้มา เอฟ น้องบอนสีมาต้นเล็กๆนะคะทำไมมีอาการแบบเหี่ยวๆโทรมๆนะคะจากการเดินทางทำไงคะแม่ก้อยคะ ซื้อมาแล้วเนาะเพื่อนๆเราก็วางไว้ในชามแช่น้ำแบบนี้นะคะน้ำลงไปค่ะ นิดๆค่ะ ครอบเช่นกันค่ะเพื่อนๆน้องจะโทรมๆนะ ตอนเดินทางมาหาเราอ่ะเราก็ครอบแก้วอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ครอบอย่างนี้เลยครอบไปนานขนาดไหนคะแม่ก้อยคะคือเพื่อนๆก็ดูอ่ะครอบไปจนกว่าน้องจะดูสดชื่นนะคะปิ๊งปังเปิดได้ตอนไหนคะแม่ก้อยเปิดช่วงเช้าๆนะคะแล้วก็เย็นๆค่ำๆนะเมื่อน้องโตแข็งแรงสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องครอบแก้วได้เช่นกันนะคะนำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันนะคือบอนสีมาไม่โตเอฟมาก็ไม่สวยสักทีโซมากทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆรู้จักเทคนิคนะคะระเบิดรากเร่งการแตกใบน้องบอนสีไปแล้วนะคะอันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆไปทำปุ๋ยสุดง่ายบำรุงน้องบอนสีด้วยกันเลยค่ะทำให้บอนสีสีสวยสะใจนะคะแตกกอพุ่มสวยเร็วอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะเป็นถ่านเลยนะคะถ่านสีดำๆค่ะแต่มีคุณค่ามหาศาลต่อต้นไม้พืชผักนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยการเชื้อโรคเชื้อราแบบธรรมชาตินะคะเขามีรูพุนเล็กๆอยู่ข้างในเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ชั้นดีระบายน้ำได้เป็นอย่างดีถ่านนะคะประกอบไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสแมกนีเซียม แคลเซียมยังมีโพแทสเซียมและกำมะถันไข่นะคะเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆนะดื่มชูกำลังนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะน้ำยาล้างจานค่ะสูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงบำรุงแต่น้องบอนสีนะคะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะทานค่ะเพื่อนๆจ๋าหรือเราจะเรียกง่ายๆว่าสูตรนี้นะคะเป็นปุ๋ย
นะคะ คะ
charcoal แบบง่ายๆเลยค่ะตำทานเลยค่ะเพื่อนๆ
ทำให้แหลกพอประมาณนะคะ
แม่ก้อยตำนะคะแหลกพอประมาณเพื่อน เพื่อนๆมีก้อนหินใหญ่ๆหรือมีไม้ท่อนใหญ่นะคะก็บดๆเหยียบๆนะคะได้เช่นกันนะคะนี่ ถ่านที่แม่ก้อยตามมาบางส่วนแล้วค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆถ่านสีดำๆค่ะปุ๋ยชั้นดีนะคะแก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างใบหงิกใบงอค่ะเปลือกไข่ค่ะแคลเซียมและโปรตีนที่พืชผักต้องการนะคะเปลือกไข่นี้หมักนานนะคะจะเป็นไนโตรเจนแบบง่ายๆเลยนะคะกระตุ้นการแตกรากฝอยของน้องบอนสีได้เป็นอย่างดีค่ะบอนสีนี้เขาจะแตกรากฝอยได้นี่ต้องกระตุ้นกันหน่อยนะคะใช้สูตรนี้เลยพริกมะเขือมะนาวนะคะเราก็ใช้สูตรนี้ได้นะไม้ดอกไม้ประดับกล้วยไม้ค่ะแม่ก้อยไม่เห็นออกดอกก็ใช้สูตรนี้ได้เช่นกันนะคะแม่ก้อยตำเปลือกไข่ แหลกพอประมาณแล้วค่ะ ปุ๋ยแห้งแบบง่ายๆเลยค่ะตักใส่ถาดเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย ระเบิดการแตกรากฝอยของบอนสีได้เป็นอย่างดีค่ะเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆนะบอนสีกัดสีเร็วเต็มใบค่ะต้นอวบแข็งแรงกิ่งก้านดีค่ะเพื่อนๆจ๋าเราใส่ลงไปนะคะสองช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เราจะนำนะคะไปโรยนะคะที่หน้าดินนะคะนะคะหนึ่งช้อนเพื่อนที่ปลูกน้องบอนสีนะคะนำสูตรนี้นะคะผสมในดินปลูกน้องบอนสีได้เช่นกันนะคะ ทำปุ๋ยเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านี้มาดูผลงานเลยที่แม่ก้อยผ่าบอนสีนะคะจากหัวเดียวค่ะเพื่อนๆนี่จากหัวเดียวอ่ะแม่ก้อยให้เพื่อนๆดูผลงานเลย จากหนึ่งหัวเนี่ยเพื่อนๆดูนะคะเนี่ยเขาแตกแตกข้างมาอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย แบบกระถางเดียวเนาะเราได้แบบเราได้บอนสีเนี่ยสองกออย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆไปทำได้เลยแบบแม่ก้อยทำแล้วเห็นผลมากเนี่ยต้องมาแชร์กับเพื่อนๆเลยดู โอ้โหโตเร็วมากๆหัวเดียวค่ะรู้เรื่องเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ทุกเจ็ดวันนะคะหรือสิบห้าวันครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆโรยลงไปเลยค่ะ ตุ้นการแตกรากฝอยแบบง่ายๆเลยค่ะทำให้บอนสีแตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะสีสวยสดใสตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะเพื่อนๆโรยไปที่รอบๆขอบกระถางนะคะคือล่อให้รากฝอยของน้องบอนสีเขาออกมาค่ะจะได้ต้นใหญ่ๆโตไวๆนะคะแต่ละแม่กุสุมาค่ะเนี่ยแม่ก้อยก็โรยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆบอนสีพึ่งปลูกค่ะแม่ก้อยขาพึ่งผ่านะคะโรยสูตรนี้ได้ไหมคะได้เช่นกันนะคะสูตรนี้เป็นสูตรอ่อนโยนค่ะเพื่อนๆโรยบางๆนะจ๊ะ ที่เราเพิ่งผ่าไปค่ะ มีผลงานเช่นกันค่ะนี่ผ่าล้วนๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทำเลยเนี่ย แม่ก้อยก็โรยอย่างนี้เลยค่ะ ซิงโกเนียมค่ะแม่ก้อยใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆนี่ฮกหลงของแม่ก้อยค่ะแม่ก้อยก็โรยเลยปุ๋ยแห้งแบบง่ายๆนี่แตกกอเร็วค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย เพื่อนๆดูดูผลงานกอไม่หยุดด้วยนะคะเราผ่าแบบนี้เพื่อนๆดูหลอด คือผ่าครั้งเดียวค่ะแตกกอไม่มีหยุดค่ะเนี่ยแม่ก้อยต้องมาแชร์เลยคือเห็นผลมากๆไม่ต้องท้อนะคะเพื่อนจ๋าปลูกบอนสีท้อใจแล้วค่ะแม่ก้อยขาไม่แตกกอไม่เห็นใบเลยเป็นเดือนแล้วทำแบบนี้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่เป็นปุ๋ยแห้งนะคะเป็นปุ๋ยน้ำนะคะเพื่อฉีดพ่นได้เช่นกันนะคะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรจ้าใส่น้ำสะอาดนะคะหรือใส่น้ำซาวข้าวมานะคะได้เช่นกันใส่ปุ๋ยชาโคปุ๋ยถ่านสูตรพิเศษของเราลงไปค่ะช้อนค่ะเพื่อนๆ ต้นไหนเหลืองๆซีดๆนะคะท่านไหนนะคะถามมาหลายครั้งแล้วค่ะแม่ก้อยขาแม่ก้อยทำคลิปนะคะที่ใช้ขี้เถ้าถ่านนะคะใช้ถ่านตำละเอียดได้ไหมคะได้เช่นกันนะคะสารแคลเซียมแบบง่ายๆเลยก้าซิลิคอนก็อยู่ในถ่านเช่นกันค่ะให้บอนสีใบใหญ่ๆใบดกๆค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเร่งรากกันแบบง่ายๆเพื่อนจ๋าพืชเขียวโตเร็วทันใจเร่งดอกเร่งผลนะคะติดดอกแล้วดอกไม่สลัดหลุดร่วงค่ะสิ่งนี้เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังเราใส่ลงไปนะคะหนึ่งฝาค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านแม่ก้อยขาช่วงนี้มดข้ามาขึ้นกระถางบอนสีของและยังมีหนอนบุ้งนะคะมีหนอนตัวเขียวๆนะคะมากัดใบบอนสีของหนูค่ะง่ายๆเลยค่ะเพื่อนจ๋าน้ำยาล้างจานเลยหนึ่งช้อนเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะน้องบอนสีจะใบใหญ่นะบางทีหนอนซุกอยู่เพื่อนๆไม่เห็นนะคะนำสูตรนี้ค่ะไปฉีดพ่นทุกวันในช่วงเช้าและเย็นๆค่ำๆนะคะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบง่ายๆเลยจ้า เอาเสร็จแล้วค่ะปุ๋ยชาโคแบบง่ายๆค่ะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงค่ะเพื่อนจ๋าเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะอะโกนิมาก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ สีสวยสดนะคะโตเร็วค่ะเพื่อนๆโอ้แดงแดงได้ใจจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้เลยนะคะปุ๋ยถ่านชาโคของเราค่ะสองช้อนนะคะต่อน้ำสะอาดหรือใส่น้ำซาวข้าวลงไปได้นะคะสองช้อนนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตลงไปด้วยค่ะหนึ่งช้อนอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงครบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียแบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าแบ่งครึ่งเลยค่ะต่อน้ำนะคะสิบหรือยี่สิบลิตรนะคะได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามีแก้วค่ะใช้แก้วเลยค่ะเพื่อน นี่อะโกนิมาก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ลาดรสสูตรนี้เลยกัดสีสวยสีแดงเด่นชัดนะคะอีพีค่ะใช้สูตรนี้ได้เช่นกันค่ะทะลุเลยค่ะเพื่อนๆนี่ต้นมูลไลท์นะคะ หรือกุมารทองเรียกทรัพย์ค่ะเพื่อนๆอู้ แตกเป็นชั้นสวยมากๆว้าวเอาละค่ะเพื่อนๆจากกล้วยไม้ใช้สูตรนี้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆลาดรถไปที่วัสดุปลูกเลยค่ะ นี่มะเขือค่ะต้นกล้าเล็กๆค่ะแม่ก้อยเพิ่งหว่านเมล็ดไปสูตรนี้อ่อนโยนใช้ได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆลารดค่ะเพื่อนๆพอชุ่มๆนะคะ สูตรนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงนะคะหล่อน้ำไว้ในขวดในแก้วแบบนี้นะคะ เราเติมสูตรนี้ลงไปค่ะเพื่อนๆจากกระตุ้นการแตกรากนะคะเร่งเขียวเป็นปุ๋ยแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆลงไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าบอนสีนะคะเพิ่งปลูกนะคะเพิ่งแยกค่ะแม่ก้อยค่ะสูตรนี้อ่อนโยนใช้ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะ นี่แม่ก้อยฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยนี่เพื่อนท่านไหนนะคะรักเสน่ห์จันทร์นะคะนี่คือเสน่ห์จันทร์โกเมนนะคะที่มีความกลายแบบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆดูโอ้โห น้องกลายสวยมากๆนี่แตกใบใหม่ด้วย นี่หามาปลูกกันดูนะคะเพื่อนๆดูดู โอ้ บนใบใต้ใบนะคะเพื่อไล่เพลี้ยไฟไล่แดงแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยแล้วก็ฉีดพ่นนะคะมาที่หลอดของน้องด้วยค่ะเพื่อนๆที่ลำต้นค่ะ ให้ต้นเขาอวบๆนะคะจะได้ แทงเขี้ยวใหม่ค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้อายุมากแล้วต้นนี้สองปีค่ะเพื่อนๆยืดขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ยิ่งแยกไปฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ใบเงาสวยนะคะเสน่ห์จันทร์โกเมนค่ะหูชิดค่ะเพื่อนๆร่องลึกสวย หามาปลูกกันดูนะคะเพื่อนๆมีเพื่อนท่านไหนนะคะรักซิงโกเนียมค่ะตระกูลเงินไหลต่างๆนะคะเพื่อนใช้สูตรนี้ได้เลยบนใบใต้ใบนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะ น้องชอบแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้านะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยนี่ สูตรนี้เห็นผลมากงามมาก นี่เป็นซิงโกเนียม Pink Spot ค่ะเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆสวยนะ โอ้ฮกหลงนี่โตวันโตคืนเลยค่ะเพื่อนๆสะโพกใหญ่มาก โอ้โห กัดสีสวยมากๆเลยค่ะ ต้นโตเร็วแข็งแรงอวบดีค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นนะคะบนใบใต้ใบนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ ละลายเรืองภพค่ะเพื่อนๆสะดือเขียวกระดูกเขียวค่ะเพื่อนขาหน้าหนาวนี่จะมีเพี้ยแป้งนะลอยมาด้วยนะคะเพื่อนๆสังเกตนะถ้าเห็นมดอ่ะฉีดใต้ใบด้วยนะคะเพื่อนๆใต้ใบอย่างนี้นะ ฉีดพ่นเลย ลูกกระถางเลยค่ะเพื่อนๆเน้นทางดินด้วยนะคะเนื่องจากหน้าหนาวเนาะมดเขาหาที่อยู่อะค่ะเพื่อนๆนี่เจ้ากรุงเดนมาร์กสวยมากโอ้โห ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆว้าว โอ้โห สาวน้อยปะแป้งน้องโตเร็วมากเพื่อนๆดูโอ้โห โอ้โหเพื่อนๆดูนี่ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆสตรอเบอรี่สตาร์ถามกันมาเยอะนะคะ วางให้โดนแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้านะคะสตรอเบอรี่สตาร์หนูไม่กัดสีเลยค่ะแม่ก้อยฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงมากๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีน้องบอนสีสวยๆกันทุกคนเลยนะคะ ไปก่อนค่ะ